ปัจจุบัน สภาวะการทางเศรษฐกิจและสังคมของโลกเปลี่ยนไป ส่งผลทำให้วิถีชีวิตประชากรโลกเปลี่ยนแปลง จากอัตราการเกิดของประชากรทั่วโลกที่มีการลดลงอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ จึงถือเป็นหนึ่งในความหวังของเหล่าคู่สามีภรรยา ซึ่งต้องการที่จะมีบุตรโดยชอบตามกฎหมาย และด้วยความต้องการเข้าถึงเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ที่เพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางวิทยาการ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ ในการบำบัดรักษาภาวะมีบุตรยาก สามารถช่วยให้ผู้มีภาวะการมีบุตรยากมีบุตรได้ โดยใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ จึงได้มีพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย มีกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงานตามพระราชบัญญัตินี้ ด้วยเจตนารมณ์ในการคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ และเป็นการกำหนดสถานะความเป็นบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมาย ของเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ให้เหมาะสม รวมทั้งควบคุมการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับตัวอ่อนและเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ให้ใช้ในทางที่ถูกต้องเหมาะสม โดยมีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการดังกล่าว ทั้งนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้รวบรวมข้อมูลการให้บริการด้านเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ของประเทศไทย พบว่ามีอัตราความสำเร็จในการตั้งครรภ์โดยเฉลี่ยสูงถึงร้อยละ สี่สิบห้า มีการให้บริการทำเด็กหลอดแก้วกว่า สองหมื่น รอบการรักษา การผสมเทียมกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รอบการรักษา มีการพัฒนาระบบเพื่อส่งเสริมสถานพยาบาลที่ให้บริการด้านเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ ผ่านการรับรองมาตรฐานการให้บริการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ ปัจจุบันมีสถานพยาบาลรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ แห่ง และมีการพัฒนากระบวนการในการพิจารณาอนุญาตดำเนินการให้มีการตั้งครรภ์แทน หรือที่เรียกว่า อุ้มบุญ ปัจจุบันมีการพิจารณาอนุญาต ดำเนินการให้มีการตั้งครรภ์แทนแล้ว ห้าร้อยแปดสิบสี่ ราย ซึ่งพบว่าการให้บริการเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ สามารถสร้างรายได้ให้ประเทศกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งข้อมูลข้างต้นสามารถสร้างความเชื่อมั่นแก่คู่สมรสทุกคู่ว่าการรับบริการเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ของไทยจะช่วยส่งเสริมให้คู่สมรสสามารถมีบุตรได้ตามที่หวัง อีกทั้งช่วยลดปัญหาอัตราเกิดที่ลดลง รองรับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในอนาคต อย่างไรก็ตามยังพบผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามาฉกฉวยโอกาสในการใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์เพื่อประโยชน์ทางการค้า ซึ่งนอกจากจะส่งผลกระทบในด้านสังคมและศีลธรรมอันดีแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อสวัสดิภาพของเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์อีกด้วย แต่ถึงแม้จะมีการตรากฎหมายที่กำหนดบทลงโทษที่ชัดเจนกับผู้กระทำความผิด ก็ยังมีผู้เห็นแก่ผลประโยชน์ลักลอบนำเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ไปใช้ในทางที่ผิดโดยไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมาย ซึ่งจากการที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้รับเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่าในบางคดีเป็นลักษณะคดีความผิดทางอาญาที่อาจมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน ความมั่นคงของประเทศ มีความยุ่งยากซับซ้อนหรือเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ ดังนั้นเพื่อป้องปรามและกวาดล้างการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ อาทิ การรับจ้างตั้งครรภ์แทน การซื้อขายอสุจิ ตัวอ่อน การตั้งตัวเป็นนายหน้าหาหญิงไทยรับจ้างตั้งครรภ์ ซึ่งผู้กระทำความผิดมีการพัฒนารูปแบบวิธีการทั้งในด้านกรรมวิธี การนำเทคนิคสมัยใหม่มาประกอบการกระทำความผิด ดังนั้นเพื่อดำเนินการกรณีความผิดที่มีความยุ่งยากซับซ้อน จึงจำเป็นต้องบูรณาการความร่วมมือระหว่างกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อดำเนินการกรณีหญิงไทยรับจ้างตั้งครรภ์แทน โดยไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื่องจากกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นหน่วยงานเฉพาะที่ดำเนินการเพื่อป้องกัน ปราบปราม และควบคุมอาชญากรรมที่มีผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อเศรษฐกิจ สังคม ความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และนำมาสู่พิธีลงนามการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การบูรณาการเพื่อการคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ขึ้นในวันนี้ ซึ่งจะเป็นการยกระดับคดีที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ขึ้นเป็นคดีพิเศษ ตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้บูรณาการความร่วมมือในการตรวจสอบแสวงหาข้อเท็จจริง และสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิด มาดำเนินการลงโทษตามกฎหมาย เป็นการคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป